น้องพิมพ์
ค่ะแค
เล่น iPad อยู่นั่นน่ะ เนี่ยเด็กสมัยเนี้ยนะ เล่นอะไรก็เล่นแต่ iPad เล่นจอเล่นเกมจอไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนตอนแม่เด็กๆอ่ะมันจะมีของเล่นที่แบบหลากหลายมากเลย
ไหนคะโหยุคสมัยโบราณมันจะมีอะไรเล่นคะ
อุ๊ยมีของเล่นหลากหลายมากเลย
โหหลากหลายหลากหลาย
ไม่ใช่เอะอะก็อยู่แต่กระจอกระจอแบบนี้ รู้เปล่าของเล่นสมัยก่อนน่ะดีกว่า
โหมันจะดีกว่าได้ไงคะของเล่นสมัยโบราณโบราณนะคะมันก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ค่ะไอ้ที่ขี่ไม้ไผ่นะคะมีอยู่แค่อย่างเดียวนะคะ
งั้นมาเจอกันระหว่างของเล่นโบราณ
vs ของเล่นสมัยใหม่
นี่ อย่างแรกนะ สุดฮิตมากตอนแม่เด็กๆต้องไปซื้อ
อ่ะ
นี่ ตุ๊กตาแต่งตัวไปซื้อที่แผงเวลามันออกลายใหม่มาก็จะต้องซื้อมาเลยนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอันแค่นี้เองเล็กๆ
คือไงคะ อะไรช่วย
แล้วเวลาแม่ เอาเขามาเก็บนะ เราจะเก็บในสมุดหรือว่าหนังสือเรียนได้ละเป็นตัวเห็นไหมมีขาเขาออกด้วย นี่แล้วเวลาจะแต่งตัวให้เขาเราก็ชุดออกมาชุดนี้ชุดนี้
โหมันจะไปสนุกอะไรคะก็แค่มาแปะแปะนี้
ใช่นี่ไงวันนี้จะไปเที่ยวนะคะ จะใส่เสื้อ
เพราะทำไมมันแกะยากลำบากจะเขาเอาไกลมาตัดก็ไม่ดี
ไม่ลำบากหรอกเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เด็กสมัยก่อนเล่นแบบนี้ ใส่ชุด
โห ยไม่ดีอ่ะไม่แบบว่า
แล้วก็หนีบเอวหนีบเอวแล้วก็แบบว่า เดี๋ยวสิเดี๋ยวเพิ่งสวัสดีจ้าเธอมาทำอะไรสมมติว่าเล่นสองตัวใช่ไหมมีสองตัวสวัสดีจ้าเธอนี่นี่อ่ะงั้นเธอไปเที่ยวกับฉันไหมอุ้ยเธอเปลี่ยนเสื้อไหมอ่ะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้ออ่ะใส่กระโปรงใส่กระโปรงอ่ะถอดมาใส่กระโปรงดีกว่าอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็กระโปรงมาใส่
ใส่กระโปรง โหยแคมูนะคะ
เนี่ย อะไรคะ
ไม่ไหวไม่ไหวรู้ไหมคะเขาสมัยนี้เขาเล่นอะไรกัน
เล่นอะไรกันคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวจิ๋วจะเปิดให้ดูเกมแบบแต่งตัวเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ค่ะแคมูลเกมนี้นะคะนี่ไม่ใช่แค่แต่งตัวนะคะเริ่มจากการแต่งหน้าได้เลยค่ะ
แต่งหน้าเหรอนี่ของแม่แต่งมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะแต่งหน้าอุ้ยทาแก้มได้ด้วย
โอ้โหทาหน้าเป็นสีชมพูเลยโอ้โหนี่แต่ของแม่แดงมาแล้วนะไม่ต้องมาแต่งนะ
นี่อย่างนี้ค่ะ ชุบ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  มีอีกค่ะมีอีกค่ะนี่ค่ะเลือกผมได้ด้วยนะคะจะเอาผมยังไงนี่จะเอาแบบว่ามีทรงอะไรบ้างค่ะจะเอาทรงแบบนี้ก็ได้นะคะผมแบบว่าลอนๆแบบมันมัดจุกแล้วก็ลอนๆด้วยหรือว่าจะเอาแบบเปียก็ได้นะคะนี่ย้อมสีผมได้ด้วยค่ะแบบไฮไลท์ไฮไลท์เงี้ยค่ะ
นี่ผมแม่ก็มีวิกไงวิกนี่ ผมสั้นกลายเป็นผมยาว โอ้โห เหรอคะ แล้วนี่อะไรอีกอะคะ
อันนี้เลือกมงกุฎค่ะ
มงกุฎ
มงกุฎแม่มีมงกุฎไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่แต่บางเซตที่ซื้อมันจะมีมงกุฎ
ค่ะเห็นแล้วมันก็จะมาอยู่บนหัวเลยค่ะเราไม่ต้องแบบว่าคอยมานั่งแกะติ๊ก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 วุ่นวายพริ้งใส่ได้เลย
แต่ชุดไม่สวยนะดูสิชุดเขาอะ
ถึงการเลือกชุดแล้ว
อุ๊ย ชุดมาแล้ว
เฮ้ยมาออกตัวซะแรงเลยว่าชุดเขาไม่สวยเสร็จแล้วสวยมากเลือกฉากได้ด้วยนะคะ
ตาย แต่ของแม่ถือมาเล่นได้นะสวัสดีจ้าวันนี้จะไปไหนจ๊ะ
สมมติมี iPad 2เครื่องก็เล่นได้ค่ะสวัสดีจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ให้ยกนี้ให้พิมพ์ชนะก็ได้มันสวยกว่าจริงอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นของเล่นเด็กผู้ชายบ้างนะเมื่อกี้ตุ๊กตาของผู้หญิงนี่
ต่อ ใช่ค่ะเมื่อกี้ของหวานใช่ค่ะ
ปืน ใช่นี่ไง
ใช่ไงคะ
เราก็เอาหนังสติ๊กนะ หนังยางเนี่ยเกี่ยวตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวตรงนี้ แล้วเราจะยิงใช่ไหม เย้นะ เนี่ยยิงปุ้งละ เอาหัวเราะอะไรคะ
นี่เรียกปืนเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทำไมอะคะนี่ไงเป็นไม้
ปืนมันต้องแบบนี้ค่ะ
โอ๊ย มีกระสุนหรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวมาก
นั่นกระสุนเป็นอะไรนะคะ
ยางหนังสติ๊ก
ยางสติ๊กนี่ กระสุนใส่ได้ไปเลย6 นัดนะคะ
อ่ะ ยิงเลยค่ะแล้วกระสุนอยู่ไหนอะคะ
แล้วก็ยิงค่ะ
ไม่เห็นใส่เลยอะ
กระสุนหายไปหมดแล้วค่ะ
กระสุนหาย อ้าว หายแล้วต้องทำไงคะ
ก็ต้องไปซื้อค่ะ
ซื้อใหม่ ของแม่นี่นะ เดินไปขอร้านป้าข้าวแกงมา เอาหนังกระติกที่ไหนก็ได้มายิง ฉะนั้นยกนี้แม่ชนะ หนังกระติกที่ไหนก็ได้ในโลกค่ะ เย
ทำไมลูกกระสุนต้องหายด้วยนะ
้ นี่ของเล่นเด็กผู้ชายอย่างสุดยอดนะ ใครมีนี่ถือว่าเจ๋งมาก
เจ๋งมากเหรอคะ
หุ่นยนต์ค่ะ
หุ่นยนต์
ทำไมอ่ะ
เรื่องมันว่าเลยนะคะ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
ใช่ นี่แล้วมันไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดานะ มันเดินได้ด้วย
ไขลานเอา
นี่ นี่เป็นไง โอ้ยเยอะเลย
ถ้าแกมูเรียกนี่ว่าหุ่นยนต์แล้วนี่เรียกว่าอะไรคะ หุ่น
โอเคล่ะ อันนี้มันสวยงามเหมือนจริง
ค่ะ
เหมือนในหนังแต่ว่าอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยมันคลาสสิก
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าคลาสสิก
โหอันนี้มันเท่กว่าสวยงามลวดลายดู detail สิคะ detail ข้างหลัง
แต่มันเดินไม่ได้ค่ะ มันเดินไม่ได้
ของไคมูลแค่ไขลานและเห็นมันเดินก็มีความสุขแล้วเหรอคะ
ใช่ไง แค่มันเดินไง ตั้งโชว์เฉยๆนะ มีประโยชน์อะไรนี่ต้องแบบนี้
เอาไว้ดูไงคะของแคมูลเนี่ยค่ะดูได้เลยเหรอคะดูไปก็แบบว่า
ดูได้ น่ารักจะตายดูหน้าตาเขาสิ
น่ารัก
อันไหนสวยกว่ากันคะ โหวตมาเลยค่ะ โหวตมาเลย
ใช่ค่ะอันนี้ไม่มีใครชนะนะคะ เสมอ
ของเล่นต่อไปนะคะเจ๋งมากเลย
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่จะต้องใช้จินตนาการเล่นได้ตั้งแต่เด็กน้อยอนุบาลไปจนถึงเด็กโตเลยค่ะ
มันมีอะไรเจ๋งขนาดนั้นด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มันคือ
อะไรคะ
ดินน้ำมัน สมัยตอนที่แม่เด็กๆ มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว มันพัฒนาขึ้น สมัยก่อนด้วยอ่ะ มันสมชื่อดินน้ำมันเลย เพราะกลิ่นมันจะเป็นเหมือนน้ำมัน เวลาเรานวดเสร็จแล้วมันจะติดมือเราไปประมาณชาตินึงเอาไม่ออกค่ะ
ขอดมค่ะ
แต่อันเนี้ย
หอมไหมคะ
รุ่นใหม่อ่ะก็มีกลิ่นหอม เวลาไปเรียนวิชาศิลปะครูก็บอกว่าอ่ะเด็กๆ ปั้นมังคุด เราก็ปั้นมังคุด เด็ดออกมา ถ้าเกิดโอ่งน้ำที่บ้านเรารั่ว หรือมีอะไรที่บ้านเรารั่ว เราสามารถเอาดินน้ำมันไปอุดได้ด้วยค่ะ จริง
แคมูลดูนี่นะคะ
อะไรคะ
นี่คือสลามค่ะ
ของเล่นสมัยใหม่สลาม
มันยืดได้นะคะ
ไม่เห็นยืดเลยค่ะ
เผอิญว่าอันนี้มันเก่าแล้วค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ว่านี่มันก็
อ๋อไม่มีอันใหม่ๆอ๋อ
นี่กดอย่างนี้ได้ค่ะ
กดแล้วมันยังไงลูก ดังจิ๊บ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 เนี่ยเหรอ แล้วมันได้อะไรอะคะ
มันมีเสียงค่ะเพราะมันสนุกนะคะมันสนุกมากเลยค่ะ
ของแม่มันกดไม่ได้นะโอ้โหกดไม่ได้ค่ะมันแข็ง
เห็นไหมคะของแคมูลกดไม่ได้ค่ะ
แต่ของหนูปั้นได้เหรอหนูอาบไหนปั้นส้มสิปั้นส้มเนี่ยส้มเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้โหส้มยักษ์มันไม่สามารถคงรูปได้นี่ไงแล้วเมื่อกี้ที่แม่บอกไงถ้าเกิดว่าอะไรรั่วเราก็เอาไปอุดสลามอุดได้หรือเปล่าองค์น้ำอ่ะ
ใหญ่กว่าด้วยค่ะ มันอุดโอ่งน้ำไม่ได้แต่ว่า
เห็นไหม
มันทำความสะอาดได้ค่ะเราไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บกับสิ่งสกปรกฝุ่นก็ติดมาแล้วค่ะ
มันทำไม อ๋อ ของเล่นต่อไปนะคะเราจะไม่อยู่ตามบ้านค่ะมันจะมีตามร้านเขาจะมีตู้ไขไข่เป็นโหลเป็นขวดโหลไขไข่แล้วก็เอาเหรียญบาทหรือเหรียญ50ตังค์ใส่เข้าไปแล้วหมุนมันก็จะไหลออกมาเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะนี่เป็นเม็ดแบบนี้ข้างในก็จะมีเป็นแหวนเล็กๆเอาไว้ให้เราใส่เล่นเป็นแหวนพลาสติกเด็กๆชอบมากเล่นไขไข่ค่ะ
ตามบ้านไม่มีตามบ้าน ตู้ ค่ะ อยากดูไข่สมัยปัจจุบันไหมคะ
ปัจจุบันก็มีไข่ใช่ไหม
ชาดา นี่คือ Kinder Joy ค่ะ Kinder Joy นี่นะคะกินก็ได้เล่นก็ได้สีฟ้าสำหรับผู้ชายสีชมพูสำหรับ
กินก็ได้เหรออันนี้ก็กินได้บางทีมันจะมีถั่วลิสงอยู่ข้างในค่ะ
ถั่วลิสง1 เม็ดเหรอคะ
เออ
ให้สบายใจเถอะค่ะมันจะมีด้านหนึ่งเป็นมีด้านนี้เป็นของเล่นค่ะ
<laughs> ด้านนี้เป็นของเล่น
ส่วนด้านนี้เป็นขนมแกะแล้วนะคะ
โอ้
มันจะอร่อยมากค่ะ
ขอแม่กินบ้างนะแม่เอาขาดอีก
อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าคันเวเฟอร์นะคะลูกนี้ส่วนข้างใต้เนี่ยก็จะมีช็อกโกแลตขาวกับช็อกโกแลตดำค่ะ 2 ชั้นเลยค่ะใช่ค่ะลองตักสิคะ
โอ้จริงเหรอ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืมอร่อยกว่าถั่วลิสงแม่ทำด้วยอ่ะ
เห็นไหมคะ
ไข่เซอร์ไพรส์ของสมัยนี้นี่เขาอลังการงี้เหรอแบบว่า
ค่ะ
มีคู่มือในการต่อให้ด้วยนะโอ้โห เสร็จแล้วค่ะ ของเด็กผู้ชายน่ารักดี
อ๋อนี่ค่ะ
งั้นยกนี้ ยกให้ไข่เซอร์ไพรส์ปัจจุบันชนะไปละกันค่ะขาดลอยขาดลอย ของเล่นอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ต้องซื้อเป็นของฟรีแต่ถ้าเอามาเล่นมากๆพ่อแม่อาจจะด่าได้ค่ะ
ค่ะ ของฟรี อะไรคะอย่าบอกนะว่า
นี่ค่ะ มันคือ กระดาษเขาเรียกว่าอะไรนะพลาสติกกันกระแทกค่ะเวลาเล่นวิธีเล่นนะคะเราก็เอามันมาบีบ นี่ค่ะไปเรื่อยๆเพลินๆมันมีแล้วก็บีบแปะแปะแปะ
ค่ะ หยุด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 ฮ่าหยุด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 
เนี่ยค่ะเรื่อยๆเพลินเพลินอย่างนี้เลยค่ะบีบไปเรื่อย
นี่ แคมูลคะ มาดูนี่ดีกว่าค่ะ Pop It ค่ะ
Pop It
ใช่ค่ะนี่อุ้ยอันนี้ดีกว่าตั้งเยอะเลยค่ะดูสิคะมันจิ้มง่ายกว่าตั้งเยอะเลยค่ะเห็นไหมคะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะอ่ะแล้วดูของเคมูลแตกแล้วบีบใหม่ได้ไหมไม่ได้แต่ของอันนี้ปั๊บ
ไม่ได้แตกแล้วแตกเลย
พลิกด้านมา
อ๋อ
กดอีกได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เล่นอีกได้ค่ะบีบใหม่ได้ค่ะ
แต่อันนี้ฟรีนะคะฟรี
โหแคมูลค่ะเห็นของแคมูลฟรีโดนแม่ด่าไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ
อันนี้เคยบอกว่าเสียตังค์แต่ว่าคุ้มมากค่ะใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะเล่นได้ตลอดชีวิตใช่ค่ะโหน่าสงสารนะคะแคมูลชีวิตวัยเด็กของแคมูลกำของขยะอะไรก็ไม่รู้เลยค่ะ
เล่นได้ตลอดเลยเหรอ โอ้ย กำขยะเล่น แพ้
เย้
ของเล่นอันถัดไปนะจะเป็นของเล่นแบบประมาณว่าเทศกาลอะไรเงี้ยเช่นฮาโลวีนหรือว่าแต่เมื่อก่อนมันไม่มีฮาโลวีนนะตอนแม่เด็กๆก็คือเอาไว้เล่นหลอกผีกันไงนี่แบบเด็กเห็นนะถ้าเราแบบเอาอันนี้ออกมานะจะต้องแบบ กลัวอย่างนี้เลยใช่มันจะแบบ
จริงเหรอคะมันคืออะไรคะ
อะไรคะน่ากลัวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแม่เอามาให้ดูค่ะ
มันคืออะไร เคมูยามันน่ากลัวใช่ไหมคะ
เอายัง ใช
ยัง่ไม่พร้อมยังไม่พร้อม
เอายัง
ยัง
เอาเหอะ
ได้ค่ะ
น่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวใช่ไหม อะไร
โอ้ยแคมูน แคมูน ดูสิคะฟันเขียวอะไรฟันเขียวคะเนี่ยทำไมแคมูนถึงฟันเขียว
อะไร เคี้ยวมาเดี๋ยวแกะอะไรออกให้
โอ้ยหูเขาทำมาพอดีนิ้วเลยนะคะนี่น้ำลายยืด
นี่ น้ำลายด้วย เป็นไงเมื่อกี้กลัวเลยใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะสนุกมากกว่าค่ะ มาดูของหลอนของหนูบ้างดีกว่าค่ะ
อะไร อะไรคะ
ว้า
โอ้ น่ากลัวมากเลยอะ
ลูกตาซึ่งไม่ใช่ลูกตาธรรมดานะคะ
เหมือนจริงเลย
มันกินได้ด้วยค่ะ
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ค่ะ ชาลาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชึ่งนี้ค่ะ
ไหน โอ้โห
เยลลี่ลูกตาอ่ะเชิญแคมูเลยค่ะ กินแล้วนะคะ
อ่ะกินค่ะ
มันก็จะนุ่มๆเยอะๆ
ไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะเหนียวก็เหนียว
อร่อยจะตายค่ะ
แล้วทำออกมาได้ยังไงเนี่ยเป็นรูปลูกตาน่ากลัวจะตายแล้วยังจะกินเข้าไปอีก
โอ้ยมันอร่อยค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้น่ารัก
ใครชนะคะท่านผู้ชมใครชนะคะโหวตเลยค่ะโหวตเลยค่ะของเล่นชิ้นต่อไปเราจะหาซื้อได้ตามงานวัดค่ะ
ใครชนะคะ โหวตค่ะ ค่ะ งานวัด
เนี่ยปักไว้อย่างงี้ก็จะมีอันนี้
เฮ้ย
แล้วก็
อะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูเล่นยังไงไม่รู้ใช่ไหมคะอย่างนี้ค่ะ ทำไมคะทำไมคะ
ถ้าแก้วหูค่ะมันแวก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 
อ๋อ
หมุนเพื่ออะไรคะ
หมุนเพื่ออะไรก็เพื่ออะไร อ๋อฟังเพลินๆค่ะฟังเพลินๆเวลาว่างๆเบื่อๆอยากจะฟังเสียงอะไรก็อ้าวทำเสียงฟังเพลินๆอย่างนี้
ฟังเพลินเพลิน ถ้าเกิดเคมูจะฟังเพลินๆนะคะทำไมไม่ใช้
อะไรคะ
นี่ล่ะค่ะจุ๊กค่ะฟังเพลงเลือกได้เป็นล้านๆเพลงเลยค่ะมีหลายแนวมากเลยนะคะทั้งแนวฮิปฮอปแนวลูกทุ่งมีหมดเลยค่ะเพลงไทยเพลงอังกฤษเพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่นมีหมดเลยค่ะ
มันคืออะไรคะ โอ้จริงเหรอ แต่ว่าไม่มีสีเพลงที่ร้องวิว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 อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วทำไมถึงจะต้องมาฟังเงี้ยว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 ด้วยค่ะ
ใช่ไหม อ้าวเพลินไงเพลงอะไรนี่อันนี้
อุ้ยแต่ฟังเพลงมันเพราะมากเลยนะคะ
อันนี้ก็เพราะ
เอาที่สบายใจเลยค่ะ
ของเล่นอย่างถัดไปนะคะน้องพิมพ์มันคืออันนี้ค่ะ
ช
อะไรคะ
อบเลยมันคืออะไรคะเนี่ย
มันคือเดินกะลาค่ะนี่เป็นของเล่นไทยเดิมโบราณ
ของเล่น
เด็กสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีของเล่นอะไรทันสมัยเหมือนแบบนี้เขาก็จะเล่นอันเนี้ยซึ่งสนุกสนานมากเลยใช่
ของเล่น เล่นยังไงคะมาประกบกันแอะดึงเนี่ย
ไม่ใช่ฉิงค่ะอันนี้อ่ะ
โอ้โห
อย่างนี้
โอ้คือสร้างความรำคาญให้คนอื่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วเขาก็วิ่ง ไม่ใช่เด็กสมัยก่อนเขาก็วิ่งตามพื้นดินพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ดังอย่างนี้หรอกแต่พื้นบ้านเราเป็นไม้มันก็เลยดังแต่สนุก
มันสนุกเหรอคะ ไม่สนุก
สนุกค่ะ
เอางี้ถ้าแคมูลอยากจะสนุกมานี่ดีกว่าค่ะอันนี้นะคะคือเกม Just Dance ของ Nintendo Switch นะคะถ้าแคมูลคิดว่าเดินกะลาสนุกแล้วมานี่ค่ะถือค่ะ
อะไรคะ
ถือค่ะลองถือสิคะ
ถือแล้วค่ะ
นี่นะคะเป็นตัวของแคมูลเด็กจิ๋วสร้างนะคะแคมูลก็ต้องเต้นตามไงคะ
อะไรคะ ทำท่าตามด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ แม่เป็นตัวไหนคะเนี่ยกวางเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะแม่เป็นกวางตามชื่อแม่ไงคะ
เอาไม่ได้แม่ผิดตลอดเลย ปวดหัวมากเอา
นี่คะ
เออสนุกเลยเนี่ย โอ้
เย้เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เหนื่อยมากเลยอ่ะไหนได้มันยังไงอะใครแพ้ใครชนะลูก
นี่คือเดี๋ยวก็ต้องดูตรงนี้ค่ะคะแนนมันจะขึ้นค่ะ
ไหนอะ
นี่ค่ะ
โอ้ แม่ได้ 8,000 หนูได้ 11,000เอาไม่ไห้วค่ะแม่ว่า
เย เนี่ยคะ
มันดีมันสนุกก็จริงนะคะแต่ว่ามันต้องอยู่กับจออยู่ในบ้านแต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้ออกไปเล่นนอกบ้านสัมผัสธรรมชาติ
แล้วเราออกไปได้ไงคะ
แต่ตอนนี้โควิดเนาะไปไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะไปไม่ได้ไงคะก็เนี่ยอยู่ในบ้านเล่นไปค่ะ
งั้นเล่นอันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่เต้นกะลาไปด้วยแล้วแดนไปด้วยแล้วกัน
จริงเหรอคะถือกับ
จริงค่ะผสมผสานนะคะของเก่าของใหม่ นี่ไง